พามากินยำแซ่บๆที่อำเภอเมืองสระแก้ว หน้าหมู่บ้านสวนตาลวิว
วันนี้พามากินยำ ยำสามไข่เพิ่มแซลมอน อืม อร่อยมาก อืมกรึบๆเลยอะดูแซลมอน อืม น้ำยำดี ของสดมากๆ บรรยากาศโคตรดี นี่มาตอนกลางวันนะ ไม่ร้อน ร่มรื่น ร้านลับสระแก้ว ลับอีกแล้ว คนสระแก้วเขารู้กันหมดแล้วแหละ คนปราจีนไม่รู้ ตำข้าวโพดไข่เค็ม อืม น้ำหวานๆตัดกับไข่เค็มโคตรดี คอหมูย่าง อืม อืมโคตรอร่อยเลย นุ่มดี มันแซม อร่อยจริง คอหมูย่างแม่งของย่างแท้เว้ย นุ่ม นุ่มแบบแทรก แทรก The best แทรกมัน ค้นพบแหละ ค้นพบแหละ อืม สวรรค์ ปีกไก่ทอด อืม อร่อย ผ่านมาเลยเว้ยทุกเมนู เป็นอีกร้านที่ควรมาซ้ำ เราเลี้ยวเข้ามาตรงบขสเนี่ย ก็ผ่านบขสเลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายมานิดนึงก็เจอละบ้านสีฟ้าๆ มาไม่ยากเลย แต่เรามาตาม จี พี เอส <laughs> อร่อยเลยอะ รอบหน้าต้องเป็นส้มตำปูปลาร้า แต่คอหมู the best จริงนะ ก็ดีอะ แซ่บหลาย ค่าเสียหายทั้งหมด หกร้อยหกสิบ เนี่ยยำสามไข่ บวกกับแซลมอน ปลาร้า สามร้อยห้าสิบ ปีกไก่ร้อยหนึ่ง ตำข้าวโพดเจ็ดสิบ คอหมูย่างร้อยยี่สิบ อิ่ม
นอกจากเมนูยำแล้วยังมีเมนูอื่นๆที่น่าลองอีกเยอะ อร่อยจริงรอบหน้าต้องมาซ้ำอีกแน่นอน ยำบ้านฟ้าสระแก้ว